บทที่สิบ คุยยังไงให้ได้คบเป็นแฟนอ่าล็อกเป้าหมายละ อยากได้คนเนี้ย จะเอามาเป็นแฟนยังไงอ่าวันนี้มี หก ขั้นตอน หก เทคนิคในการคุยในการชวนผู้ชายคุยในการจีบทำยังไงให้เขารักให้เขาหลงมา ข้อที่หนึ่งครับ เริ่มทักแชทครั้งแรกยังไง คุณครูบอกแล้วใช่ไหมครับว่าครั้งแรกเนี่ยครับ อย่าจู่โจมให้ไก่ตื่นนะบางคนแบบทักไปเลย สวัสดีค่ะชื่ออันนี้นี้นะคะ โสดไหมคะ อยากรู้จัก เออ ไม่ได้ไก่ตื่นครับทุกคน เราจะต้องเริ่มจากค่อยๆทำความรู้จักก่อน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถ้าเราพูดถึงเรื่องของอืมเจอกันข้างนอกเนาะ อันนี้จะพูดเกี่ยวกับการแชทในโซเชียลมีเดีย สมมุติเจอกันในฟิตเนส สมมติมีคนอยู่ดีมีผู้ชายเข้ามาจีบคุณ แล้วบอกว่าสวัสดีครับ น่ารักจังเลยครับ โสดไหมครับ ขอ ไอ จี ได้ไหมครับ รู้สึกยังไง เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มาในนัยยะแอบแฝงหรือเปล่า มิจฉาชีพหรือเปล่า เออ ใช่ไหม จะรู้สึกแบบตั้งการ์ดทันที เหมือนกันครับ ผู้ชายเหมือนกัน อยากให้เขาได้กลิ่นว่าเราชอบเขา ไปเนียนๆ สมมุติว่าเจอผู้ชายในฟิตเนสใช่ไหมครับ เราก็อาจจะแบบครั้งแรกใช่ไหม เจอกัน ปึ้ง อาจจะยิ้มให้เขา แค่นี้ก่อน ผมไม่รู้จักกันเนาะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่น เจอครั้งที่สอง เฮ้ย เจออีกแล้ว สวัสดีค่ะ อาจจะพูดสวัสดีค่ะ แยกย้าย เจอครั้งที่สาม โอ้โห เจอบ่อยนะคะเนี่ย ขยันจัง ต้องเอามาเป็นแบบอย่างแล้วแหละ เออ ช่วงนี้เราขี้เกียจจังเลย อะไรเงี้ย คุย small talk เล็กๆน้อยๆ หยอดไปก่อน เขาเริ่มรู้จักละ อ่า ต่อไปเจอกันอีก ซึ่งทำยังไง โห เล่นกล้ามมากี่ปีแล้ว ทำไมกล้ามใหญ่จังเลยคะ เล่นส่วนไหนเป็นพิเศษ มีเทคนิคอะไรไหมคะ คุยแลกเปลี่ยน อ่า อันเนี้ยคุยกันมากขึ้น อาจจะแบบลงลึกไปอีก โอ้ โทษทีลืมแนะนำตัวเลย เราชื่ออันนี้นะ เธอชื่ออะไรหรอ อะไรเงี้ย เออ ยินดีที่รู้จักนะ อะไรเงี้ย เจอบ่อยแล้ว มาเป็นเพื่อนกัน อะไรเงี้ย ก็คุยกันไป เอ้ย ส่วนนี้เล่นยังไง ส่วนนี้เอ่อมีคำแนะนำอะไรไหม เนี่ยครับ มันคือการเอาตัวเองไปอยู่ในสายตาเขา ไปเป็นเพื่อนเขาก่อน นี่ไง เทคนิคอยู่ในสายตา ทำให้เขารู้จักก่อน ไม่ใช่จู่โจมเลย โอเคไหมครับ พอเราแบบลองเขาเรียกว่าคุยกับเขาแล้วเนาะ เชื่อมโยงกันแล้วอ่ะ อาจจะขอ ไอ จี ก็ได้ครับ ซึ่งการเป็นเพื่อนกันเนี่ยครับ ขอ ไอ จี เป็นเรื่องที่แบบปกติมาก เฮ้ย เราอยากเป็นเพื่อนกับเธออ่ะ สมมติเขาชื่อเคน เราอยากเป็นเพื่อนกับเคนอ่ะ เราขอ ไอ จี หน่อยได้ปะ เผื่อจะคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เรื่องออกกำลังกายด้วยกัน อยากมีไอดอลในการออกกำลังกาย เพราะช่วงนี้แบบขี้เกียจมาก อะไรเงี้ย ก็คุยไป เห็นไหมครับว่าการขอ ไอ จี มันขอ คอนแทค นะครับ เป็นเรื่องที่ง่ายมาก เป็นเรื่องที่แบบธรรมชาติมาก แต่ถ้าวันนี้ไม่รู้จักกันเลย มาขอ มันก็จะรู้สึกแบบมันจู่โจมอะครับ มันเดาทางได้ว่า อ๋อ คนนี้ชอบนะ มันไม่มีเสน่ห์ครับ ไม่มีคลาสเนาะ อันนี้พูดในประเด็นของเจอกันแบบตัวต่อตัว เจอกันข้างนอก แล้วถ้าพูดในเชิงของการจีบกันออนไลน์ โซเชียลมีเดีย เราจะเริ่มทักยังไงก่อนใช่ไหมครับอ่ะสมมติเราไม่รู้จักกันเลยเนาะ ให้ทุกคนจำได้ไหมที่เราบอกว่าไป follow เขาก่อน อันนี้ทวนนะ จากนั้นให้ไปไลค์รูปเขาสามรูป รูปเนี่ยครับมันจะไม่ใช่รูปอะไรก็ได้ มันจะไม่ใช่รูปที่ popular นะ รูปที่คนไลค์เยอะๆ สมมติรูปผู้ชายหล่อเซ็กซี่ อย่าไปไลค์รูปนั้น ให้ทุกคนหาจุดเชื่อมโยงที่เรากับเขาที่มีความเชื่อมโยง อย่างเช่น เฮ้ย เขามีรูปที่โพสต์อ่านหนังสือด้วย เราก็ชอบอ่านหนังสือ ไปไลค์รูปนั้น อ่า อะไรอย่างเงี้ยครับ สักสามรูป จากนั้นไปส่อง ไอ จี Story ลองไปส่อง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  แล้วก็หายไปบ้าง แล้วก็ส่องอีก หายไปบ้าง หรือว่าเป็น ไลฟ์ story ก็ได้ครับ ทำแบบนี้ประมาณ อ่า หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ให้มันเกิด การคุ้นเคยคุ้นชินก่อนอยู่ในสายตาก่อน จากนั้นพอเริ่มจะรู้จักกันมากขึ้นแล้วครับ ให้ทุกคนลองไปทัก เขียนนี้ทัก โดยการ be the same team ก็คือหาจุดเชื่อม อ่าสมมติว่าหนึ่งเขาโพสต์เกี่ยวกับรูปหมา เราก็ชอบหมาเหมือนกันอ่ะถามเลยครับเฮ้ยหมาตัวนี้ชื่ออะไรหรอพันธุ์อะไรทำไมน่ารักจังเลยแล้วหาหมาไซส์ประมาณนี้นานมากแต่เราไม่รู้ชื่อพันธุ์ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมเนี่ยครับมันเป็นการเปิดบทสนทนาทำให้คนสองคนได้รู้จักกันมากขึ้นเนาะหาจุดเชื่อมโยงครับ ถามเขาก็ได้ปรึกษาก็ได้ขอคำแนะนำก็ได้สมมติเขาเป็นหมอก็คุยกับเรื่องหมอก็ได้เขาเป็นอะไรเดีย ก็คุยเกี่ยวกับเรื่องที่เขาถนัดอะครับทุกคนอันนั้นอะมันจะแบบเขาจะตอบได้ดีมาก เนาะอ่ะแบบนี้มันจะเป็นขั้นตอนแบบนี้ทุกคน ทัก ทักแล้วถ้าเขาสนใจเรานะ เขาจะคุยต่ออ่าคุยต่อแล้วก็ถามกลับ มันจะเกิดการ conversation กันหรือบางคนเขาจะ follow เรากลับ ไลค์เรากลับนี่ครับเป็นสัญญาณที่ดีมากแต่ผมขอให้การคุยนะครับอยู่ในช่วงสิบห้านาที แล้วก็ตัดจบอย่าเยอะเกินไปให้เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆ โอเคไหมครับต่อไปครับถ้า เขาไม่ค่อยตอบอะทำไงอะคุณครู ทุกคนคิดว่าทำไงถ้าผู้ชายแบบเราทักไปแล้วเขาไม่ค่อยตอบมันแปลว่าเขาอาจจะยุ่งอยู่เขาอาจจะยังไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามครับให้ทุกคนหายหน้าหายตา หายไปก่อน สองสามวัน เราค่อยเริ่มใหม่ เริ่ม process นี้ใหม่ ทักใหม่ โอเคไหม แล้วคอยดู reaction เฮ้ย ว่าเขามี reaction ยังไง ถ้าเขามี reaction แบบนี้ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ แต่ว่าถ้าเขาไม่สนใจอะไรเลย คุยกันแล้วหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งเดือน ไม่สนใจเลย ฉันทักตลอดอย่างเดียว ไม่ผ่านครับ move on ได้เลยครับ แสดงว่าเขาไม่ได้ชอบเราเนาะอ่ะข้อต่อไปครับ